สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ อยู่ตำบลบางปลากดนะคะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะมีขนาด สองร้อย ตารางวานะคะ หน้ากว้างนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะอยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะคะ วันนี้นะคะเมย์จะมานำเสนอนะคะ มีราคาโปรโมชั่นนะคะ เพียง ห้า แปลงเท่านั้นนะคะ คือแปลง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง แปลง ยี่สิบเอ็ด แล้วก็แปลง ยี่สิบ นะคะ ห้า แปลงเท่านั้นนะคะ จากราคาปกตินะคะ ขายแปลงละ หนึ่งล้านแปดแสนบาทนะคะ ตอนนี้นะคะ ห้า แปลงเท่านั้นนะคะ เหลือ หนึ่งล้านสามแสนบาทนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เราถมให้ฟรีอีกนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ ที่เมย์ประกาศขายนะคะ ถ้าหันไปทางด้านนู้นนะคะ คือติดถนนสี่เลนนะคะ ห่างจากถนนสี่เลนถึงแปลงที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ประมาณ สี่ร้อย เมตรนะคะ โดยประมาณนะคะ ด้านหน้านะคะ จะติดถนนสาธารณประโยชน์นะคะ ส่วนด้านท้ายนะคะ อ่า ด้าน ให้ดูด้านหน้าก่อนนะคะ ติดถนนสาธารณประโยชน์นะคะ อ่า แล้วก็ถ้าแปลง ยี่สิบสี่ นะคะ ด้านตรงซ้ายนะคะ ก็จะติดคลองหมาหลงนะคะ ก็จะเป็นที่งอกนะคะ นอกจากในเขตพื้นที่ของตัวเองนะคะ ส่วนด้านท้ายแปลงนะคะ จะหันไปทางด้านทิศเหนือนะคะ จะติดคลองสามสิบนะคะ นี่นะคะ วันนี้นะคะ มานำเสนอโปรโมชั่นนะคะ ให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ จากล้านแปดนะคะ เหลือล้านสามนะคะ แล้วก็ถมให้อีกนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจที่ดินนะคะ คลองสามสิบนะคะ ตำบลบางปลากด อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกนะคะ สามารถทักมาพูดคุยมาสอบถามเมย์ได้นะคะ หรือจะแอด ไอ ดี ไลน์เมย์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ แล้วพบกันนะคะที่ดินคลองสามสิบ จังหวัดนครนายกนะคะ สำหรับวันนี้เมย์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ